นะครับสวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กันที่หน้าวิดีโอของ Overwatch Anniversary Year 1 นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เรียกได้ว่า ครบรอบจะมีกิจกรรมบอกว่าจะมีกิจกรรมครบรอบ 1 ปี Overwatch มาแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ทาง Blizzard เนี่ยได้ปล่อยคลิปOverwatch Anniversary Year 1 Thank you Heroes นะครับ ก็คือขอบคุณนะทุกทั้งฮีโร่ทุกๆตัวนะครับ ที่อยู่กันมา 1 ปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมต่างๆนะเขาจะรวบรวมนะครับในคลิปเดียวว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ มีซอมบ้า มี BlizzCon มีแข่งขัน Overwatch World Cup เอา map ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นวินช่วงอะไรวะคริสต์มาสฮาโลวีน ตรุษจีน อะไรพวกนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเราผ่านกับเกมนี้มาค่อนข้างนานมากๆเนาะ เรียกได้ว่าเราอยู่กับมันมานานมาก ซึ่งผมก็อยู่กับมันมาก่อนปีด้วยครับ เกือบปีกว่า เพราะว่าผมได้เล่นในตอนเป็นตัว เรียกว่าไงเป็น ID ที่ไม่ต้องไอเนี่ยครับ เรียกว่าไง ID ที่อะไรวะ ที่อ๋อต้องถูกเชิญเท่านั้นนะครับ ก็คือผมเอา ID มาจากพี่เป้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าสังเกตคลิปแรก ๆ ที่ผมเล่นพวกฮันโซพวกอะไรพวกนั้นนะฮะ จะเป็น ID พี่เป้หมด นะจ๊ะ โอเคครับผม ไป ก็มีอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนทาง Blizzard เนี่ยเริ่มปล่อยตัวละครใหม่ๆออกมาแล้วนะครับ ไม่ได้ปล่อย skin ใหม่ๆออกมาแล้วนะครับผม อ่ะอย่างแรกเดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องเสียงของ เป็นเสียงนะเป็น voice line ของตัวละครใหม่ ไม่ได้ตัวละครใหม่ทำไมชอบติดตัวละครใหม่ของตัวละครเดิมนะครับแต่เป็น voice line ใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ
My time to shine.
อันแรกก็เป็นของวิสตันนะครับ It's my time to shine ถึงเวลาที่ฉันจะต้องเจอจรัสแล้ว
I'm not your father.
อันนี้ก็ทุกคนน่าจะฟังกันออกเนาะ I'm not your father ฉันไม่ใช่พ่อของเจ้า <laughs> เสียงของ Soldier 76 นั่นเองนะครับ หรือ Soldier 76 นั่นเอง
<laughs> Setting up the car wash.
อันนี้ก็ Symmetra นะครับ <laughs> setting up the car wash นั่นเอง Symmetra ซูเมตาแล้วนั่นเองปะจีปะจี
Honor! Justice! Reinhardt, Reinhardt, Reinhardt! Ha ha!
เสียงคนนี้นี่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับไรฮาร์ด <laughs> โคตรรุนแรงเหลือเกินนะฮะ
Next round's on me.
อันนี้ก็ค่อนข้างชัดนะฮะอีเซอร์นูนนะฮะคนนี้นั่นเองก็คือแมคครีนะครับ next round on me
I'm going hog wild.
อันนี้ก็ Roadhog นะครับ I'm going hog wild นะจ๊ะ และคนสุดท้าย
Have some Lucy O O's.
It's my time.
Hasulucio นั่นครับ ก็คือตอนนี้ก็ปล่อยมาทั้งหมด ออกกี่ตัวนะ 2 4 6 8 ตัวตอนนี้ที่ปล่อยมาให้ฟังกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นพูดถึงเรื่อง voice line นะ ต่อไปนะครับจะเป็นเอาเป็นท่าเต้นเนาะ อันนี้ก็เพิ่งปล่อยมาเหมือนกันนะครับ ก็มีปล่อยมาทั้งหมดตอนนี้ปล่อยมาทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย3ตัวนะ รู้สึก 3-4 ตัวปะเออ4ตัว ไปเรามาดูกัน อันนี้ก็เป็นท่าเต้นของ ซัมบรานะฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้เริ่มมีเต้นแล้ว อันนี้ก็เป็นลูซิโอนะครับ อันนี้สุเมตรา เรียกได้ว่า <laughs> ท่าเต้นนี่มุงมิงฟุ้งฟริ้งกันเลยทีเดียว นะจ๊ะ แล้วก็เซนยาตะนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ปล่อยมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ก็หมดแล้ว นะ Overwatch Anniversary และต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น map ใหม่เหมือนกันนะครับ ชื่อ map ว่า Arena Map นะครับ ก็เรามารอดูกันว่า map เนี่ยจะเป็นยังไงและจะเป็นโหมดอะไรนะครับ เราก็ต้องรอดูในวันที่ 23 เนาะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันดีกว่า ไป โอเคครับ อันนี้ก็ สังเกตตรงนี้นะ อันนี้ผมสังเกตเห็นเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น map ที่ผมเคยทำเรื่องเกี่ยวกับประวัติซอมบราไปนะครับ ก็คือน่าจะเป็นที่ไหนนะ ที่เม็กซิโกนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเม็กซิโกนะ ที่เป็น พวก Los Muertos อยู่กันนี่น่าจะเป็นที่แยกของซอมบรานั่นเองนะครับผม ดูกันต่อ เนี่ยเหมือนจะเป็นแม็กอันเนี้ยคือมันน่าจะเป็นนอกเมืองอ่ะ เหมือนเมืองมันโดนถล่มโดยออมนิกหรือเปล่า นะครับ เพราะเนี่ยมีออมนิกอยู่ครับ เนี่ยครับ เป็นตัวออมนิกอยู่ แล้วก็มีเหมือนฐานทัพใต้ดินอ่ะ เหมือนเอาไว้สร้างอาวุธอะไรหรือเปล่า มันเป็นวิหารด้วยครับ อันนี้ก็ ผมก็ยังงงๆกับ map ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่นะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันเมื่อตัว map นี้มาเนาะ อ่ะโอเค และเรื่องสุดท้ายครับ เรียกได้ว่าทุกๆคน เช่นผมก็รอคอยนะครับ ก็คือ skin ใหม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ทางOverwatch Korea นั่นเองใช่ป่ะ Overwatch Korea เนาะ KR Korea ก็ได้ปล่อย skin ใหม่ออกมานะครับเดี๋ยวเรามานั่งดูกันดีกว่าว่า skin แต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างมา Let's go skin แรกครับผม Bastion นั่นเอง ก็ อันนี้จะออกไปทาง เรียกว่าไงอ่ะ เป็นชุด คือเหมือนเป็นออกไปทางเหมือนรถยนต์นะครับ สังเกตจะมีรูปล้อตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ จะเป็นล้อรถยนต์ แล้วก็จะมีธงเห็นไหมมีธงอยู่ข้างบนนะฮะ เหมือนเป็นธง รถแข่งอะฮะ ผมว่าเหมือนอารมณ์เหมือนถ้าเทียบเหมือน Transformer ฮะ Transformer ที่รถแข่งแล้วกลายเป็นหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้เนาะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คล้ายๆอย่างนั้นเนาะ เหมือน Transformer นะ เหมือนหุ่น Transformer ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นFarah Recording นะจ๊ะ ก็เป็น ออกไปทาง ชุดเกราะที่ค่อนข้าง ใหญ่มากแต่ก็จะเป็นสีฟ้านะ คงเสร็จเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ ตัวหมวกข้างบนเนี่ย อารมณ์เหมือน เขาเรียกว่าไงเป็นชาว คือฟาร่านี่เป็นชาวอะไรนะ อียิปต์ปะ ก็เหมือนน่าจะเป็นเหมือนของชนเผ่าเขาหรือเปล่านะฮะ ของชนชาติเขาหรือเปล่าประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับตัวผมนะ อันต่อไปครับ Soldier 76 นะครับผมก็อันนี้สังเกตชัดเจนครับ อย่างแรกนะครับ ช่วงขาฮะ จะเป็นหุ่นยนต์เลยนะครับ สังเกตชัดๆเลยนะครับ ขาเป็นหุ่นยนต์และแขนนั่นก็จะเป็นไซบอร์ก คือเป็นเหมือน skin ไซบอร์กมากๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วงข้างหลังเนี่ยจะมีปืนพกอยู่กระบอกนึงด้วย ซึ่ง ไม่ได้ใช้หรอกครับ <laughs> ผมคิดว่ามันไม่ได้ใช้หรอกครับ นะฮะแล้วก็จะเป็นชุดแนวสีส้มนะฮะแล้วก็ตรงตาก็จะเป็นสีส้มเช่นกัน นะครับตรงช่วยแขนเนี่ยคล้ายๆ ถ้าเทียบนะคล้ายๆแบ็กวอตเกนจินะที่เพิ่ง เมื่อกิจกรรมที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม อันสุดท้ายครับซาเรียนะฮะอันนี้แม่งกันดั้มเลยนะฮะออกไปทางชุดแบบไฮเทค มากๆก็คือเป็นชุดเกราะสีชมพูนะฮะ แล้วก็ <laughs> ยังมีผมออกมานะฮะแหมยังอุตส่าห์มีเส้นผมออกมาเป็น3เส้นนะครับ เนี่ยดูข้างหลังฮะโอ้เป็นชุดเกราะแบบ เท่เลยนะครับเรียกว่าซาเรียอัปเกรดมากๆเลย นะฮะก็ ประมาณนี้เนาะทั้ง4ตัวด้วยกันที่ปล่อยมาในช่วงวันนี้นะครับ ช่วงปล่อยมาแค่ช่วงนี้เนาะเรียกได้ว่ายังอาจจะมีปล่อยมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันที่24นะครับ24หรือวัน23หรือ24นี่แหละผมว่าน่าจะวันที่24เนาะเพราะว่าประเทศไทยเวลาช้ากว่าเร็วกว่านี้ผมไม่มั่นใจเรื่องวันเวลาเนาะก็ไปเช็คกันในเพจ Overwatch Thailand ก็ได้นะจ๊ะก็เราก็มารอดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้เราจะเกลือหรือ <laughs> ไม่รู้เราจะเกลือหรือเปล่านะครับผม นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมาจบคลิปนะครับก็ เรียกได้ว่าเราอยู่กับเกมนี้มานานจริงๆนะครับแล้วก็ผู้ชมหลายๆคนก็อยู่กับเกมนี้กับผมมานานเหมือนกันนะก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมานะครับก็ไว้เดี๋ยวรอวันกิจกรรมเดี๋ยวเราจะมาไม่รู้จะเกลือหรือเปล่านะครับก็มารอดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย